สวัสดีท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ FCG Flip Cat Gaming ครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม เอ้ย ไม่ใช่ในเกม ในเว็บ ดาว stickman.com นะครับ เดี๋ยวเอาลิ้งค์ให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ จะมาเล่นกันนะครับ เพราะว่าพี่ออยแม่ง ดาว stickman เดี๋ยววาดแป๊บ เอาในตัวกูแล้วกัน ผม3เส้น อ๋อ โอเค เสร็จแล้ว ไป <laughs> ดูท่าเดินมัน กอกแกกกอกแกกอกกอก อะบอก Can you down up key in my hand? Key ครับ key key นะครับ ไม่ใช่ขี้นะครับ กุญแจกู นี่กุญแจ <laughs> มาไขกุญแจกัน กุญแจ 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 ปุ๊บ ว้าว เราจะเอาบอลลูนนั้นยังไง Another box bar I know down a balloon in my hand นะ วาด บอลลูนในมือของเขา โอเค โอ้โอ้ That not a balloon is like when looking egg เป็นไข่อะไรสักอย่างนะครับ แตกโพ มังกรพ่นไฟมาแล้ว แล้วโอ้โหพ่นไฟ โอ้ไฟไหม้ชิบหายแล้วมึง Quick down sword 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 in my hand ดาบ แบบนี้ไปเลย ทิ่มหน้าแม่งเลย ทิ่มหน้า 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 ทิ่มหน้าแม่งเลย แต่แล้วดาบเรา ถือดาบไปฟันมันโย แทงมันดีวะ แทงไว้ แทงชึก โอ้โห โอ้ พ่นไฟแม่ง โอ้ โอ้ shit โอ้ shit holy shit พ่นไฟ โอ้ เว็บ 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 เอาเว็บพังมาแล้ว อะไรตก โห ตกแม่งหมดเลย เอา โดนในนั้นลงมาตาย What that? Oh yes, above the fire. I know. Down a rain cloud above the fire. อ๋อ ให้วาดก้อนเมฆ ให้ แล้วมันจะมีให้ฝนตก ลงมาในไฟ ตกแล้ว เย่ เอาชิปหายแล้วมึงน้ำท่วม ฝนหยุดดิ หยุด หยุด ชิปหายแล้วเฮียน้ำท่วม น้ำท่วมเลย เอ้ยเหี้ยไม่ Quick down and bottom of the peg ให้วาดเครื่องดูดอะไรไม่รู้อย่าง ดูดแม่งมันเนี่ยโอเคโอ้โหดูดูดู Be creative creative every day อ๋อ be creative every day เออเออดีดีดี จบแล้วนะครับ part แรกเดี๋ยวมาต่อ part 2วันนี้แล้วก็